ครับกลับมาต่อกันเลยครับกับตอนที่7นะครับ ก็หลังจากสองคนนั้นได้เข้าไปในปราสาทก็ ทุกคน ทั้งสองคนนี้ก็ต้อง เขาเรียกว่าต้องมาจนภัยอยู่ในนี้อีกสักพักหนึ่งนะครับ ก็ให้เก็บของเหมือนเดิม ก็ เดินรอบๆบ้านนิดนึงนะครับ <laughs> ก็เยอะมากเลยผมอ่ะ ก็อย่างเงี้ย <laughs> ก็ให้หา ของรอบๆนะครับ ที่อยู่รอบๆบ้านนะครับ ก็ ฟันกล่องไประวังงูด้วยนะครับ แม่งชอบพุ่งออกมา <laughs> นี่ครับวางไม่ทันขาดคำเรียบร้อยไปแล้ว แดกแม่งเลย <laughs> ก็มาเก็บตรงนี้ สำรวจรอบๆไปแล้วเรียบร้อยโอเคก็พาไป รอบๆสักนิดนึง ไม่ถึงเงี้ยโอเค แล้วก็มีพ่อค้าอยู่ตรงนี้ครับโอ้โห มีจุดเซฟพร้อมด้วย Welcome Welcome ครับผมมาแล้วยินดีต้อนรับ ก็หาของขายกันนิดนึง แชร์กระเป๋าไปหน่อยนึงนะครับผม อ๋อรู้สึกจะมีแค่นี้นะ Come back anytime โอเค เดี๋ยวมาใหม่ โอ้ chapter ที่3แล้วเหรอเนี่ย รู้สึกจะเร็วไปอ่ะ ฉันยังไม่ได้ทันทำอะไรเลยนะ รู้สึกว่าฉันต้องเข้าไปในเนี้ย ก็เข้าไปเลย ก็พยายาม อย่ากลัวสิ อย่างนี้ต้องแดกชาสยบความกลัวนิดหน่อยนะ สดชื่นเหมือนยืนอยู่บนโถส้วมจังอ่ะ เดี๋ยวนะ กูยังไม่ได้ปวดอะไรขนาดนั้น แล้วกูจะไปรีบเข้าทำไมอ่ะ ก็จะเจออยู่ตรงนี้ รู้สึกว่าไม่ค่อยปลอดภัย งั้นกูขอถือ sniper เอาไว้ก่อนก็แล้วกันนะ มีกระสุนให้กูเก็บด้วยอ่ะ มันท่องอะไรของมันน่ะ ฉันฟังไม่รู้เรื่องเลยอ่ะนะ ก็ลักษณะจะต้องใช้ sniper เนี่ย ทั้งด่านเลยนะเนี่ย ก็อย่างที่ฉันบอกอะนะว่า เธอจะต้องรออยู่ตรงนี้แหละนะ แอชลีย์ เธอไม่ดีแน่ๆ ถ้าไปเกะกะฉันตอนฉันเก็บศัตรูอะ อะไรนั่นน่ะ มนุษย์วัวใช่ไหม มิโนทอร์หรือเปล่าแล้วนั่นน่ะ รู้สึกจะไม่ใช่ มิโนทอร์ตัวมันใหญ่กว่านี้นะ รู้สึกมันไม่ดีถ้าฉันจะเดินออกไปตอนนี้นะ และทางที่ดีฉันก็ต้องเก็บไอ้นั่นก่อน แต่แม่งอยู่ตรงไหนเหรอเนี่ย กูมองไม่เห็นเลยอะนะ แม่งอยู่ตรงนี้ แล้วก็ตายไปแล้ว แล้วกูขอหามุมยิงที่มันดีกว่านี้หน่อยสินะ ก็ดีเหมือนกันนะ ต่อตอนนี้ฉันขอสำรวจอะไรรอบๆก่อนจะได้ไหมอ่ะเพราะว่ามันไม่ดีแน่ๆถ้าฉันจะไปโดยที่ไม่หาเก็บของอ่ะนะ ก็กระเป๋ากูก็เต็มอีกแล้วอ่ะกูขอไม่เก็บก็แล้วกันนะ แต่ตังค์อ่ะกูยังเก็บได้อยู่เพราะว่ากูยังจนอยู่เลยอ่ะนะ ก็ ขึ้นไปเลยไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้น กลัวอย่างเดียวคือกลัวไอ้พวกลูกตุ้มที่แม่งจะเหวี่ยงมาใส่กูเนี่ยแม่งจะโดนกูตอนไหนก็ไม่มีทางรู้อ่ะนะ ก็มีถังระเบิดอยู่ตรงนั้นก็สอยแม่งเลยนี่ ก็ข้ามสะพานไปคราวนี้ก็แม่งก็ยิงมาอีกแล้วอะนะแต่แม่งยิงยังไงแม่งก็ไม่โดนกูอ่ะ โอเคก็ หามุมอุ้ย ชิบหายแล้วสิ กูทิ้งแอชลีย์ไว้ตรงนั้นน่ะแล้วแม่งแบกไปแล้วอ่ะ กูรู้แล้วกูกำลังไป แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งกูกำลังไป ไม่ต้องตะโกนกูกำลังไปอยู่ บัดโถเรียกกูอยู่นั่นแหละกูลืมชื่อกูหรือไงเออกูมาแล้วนี่ เฮ้ยมึงอุ้มเมียกูไปทำไมอ่ะ ฮะ มึงอุ้มเมียกูเหรอมึงอุ้มเมียกูอุ้มเมียกูเหรอหืม เป็นไงล่ะ <laughs> ไปไปไอ้หนูไปตามฉันมา ไม่งั้นแกโดนอุ้มไปอีกแน่ ก็ขอโชว์อีกท่าหนึ่งก็แล้วกันนะ ท่านี้รู้สึกจะดีกว่าไอ้ ยิงหัวแล้วเตะนะกูว่า โอเคแม่งตายแล้วอ่ะ ทำไมอ่อนจังเลย ลักษณะฉันจะทิ้งแกไว้ตรงนี้ไม่ได้แล้วแหละนะ แม่งปาอะไรมากูขอใช้ท่านี้นะ ทำไมแอชลีย์ทำไมแกไม่หลบอ่ะฮะ ไม่กลัวฉันล้มใส่หรือยังไง ว่าแต่มันตายแล้วเหรอ ทำไมตายง่ายจังเห็นใส่หัวอยู่นี่นะ ก็ฉันจะพาแกไปด้วยนะแอชลีย์เพื่อความปลอดภัยและฉันก็จะให้แกรอตรงนี้ มันไม่ดีแน่ๆถ้าฉันให้แกไปด้วยนะ แกอาจจะโดนลูกปืนใหญ่ได้แกยิ่งซุ่มซ่ามอยู่หลบไม่เป็นนะ ก็กูเจอสมบัติอีกแล้วอ่ะ รู้สึกแม่งจะให้กูรวยตอนนี้นะ ฉันก็จะมา หาทองสักนิดหน่อยนะรู้สึกเมื่อกี้เจอหีบใหญ่และแม่งก็เอา สมุนไพรสีเหลืองมาใส่ไว้ในกล่องนี้นะ ฉันก็ต้องหาสีแดงกับสีเขียวไม่งั้นฉันคงกินมันไม่ได้อะนะ ฉันก็จะขอไปทางนี้ก่อนก็แล้วกันนะ เพราะว่า รู้สึกว่าประตูนั่นนะมันจะเปิดไม่ได้อะนะ ซึ่งฉันต้องหาอะไรบางอย่างมาทำลายประตูนั่นนะ ก็กูขอสอยไอ้เหี้ยนี่ก่อนกันละกัน แม่งยิงอยู่ได้รำคาญแล้วนะ และแน่นอนว่า ฉันจะต้องถือปืนพกเพราะมันเป็นสไตล์ของผม โอเค แล้วมันให้กูไขอะไรละเนี่ย กูก็กดไปไม่รู้กูไขอะไรขึ้นมานะ อ๋อ เหมือนกูไขปืนใหญ่ขึ้นมา หรือว่าให้ยิงปืนใหญ่ไปทำลายประตูนั้นน่ะ ฉันว่าอาจจะใช่ก็ได้ ฉันลองยิงดูก่อนก็แล้วกันนะ โอเค ไม่ทำลายประตูแล้วครับ กูไปต่อได้แล้วสินะ ก็บนนั้นมีถังระเบิดอยู่ กูก็ไม่ต้องทำอะไรกับมันแล้ว เพราะว่ามันตายแล้ว โอเค มึงตามกูมาได้แล้ว ทางปลอดภัยแล้ว แอชลีย์เอ๋ย ฉันก็จะให้ยามึงกินไปหนึ่งหลอดก็แล้วกันก่อนนะ อ้าว กูให้ตัวเองกินเฉยเบยอ่ะ นี่สิ เรียบร้อยแล้วครับ โอเค ตรงนู้นมีเพชรด้วยอ่ะ โอเค ได้มันแล้ว แล้วก็ขายมันซะ เวลคัม ยินดีต้อนรับ กูไม่ซื้อ กูจะขายอ่ะนะ เอานี่ไป เอานี่ไปนะ โอเค กูขายหมดแล้วอ่ะ เข้าไปเลย ก็ตรงนี้ จะเป็นอีกหนึ่งปริศนานะ และก็ตรงนี้จะมีดาบอยู่หนึ่งอันก็ให้เก็บมาด้วยนะ อันนี้รู้สึกเป็นดาบแพลตินัม ใช่ เป็นดาบแพลตินัมนะ แล้วก็เดินขึ้นไปข้างบนก็ จะเจอกับไอ้พวกพระนั่นอีกแล้ว อันนี้ก็รู้สึกจะเป็นดาบทองนะ ใช่ใช่ เป็นดาบทอง แล้วก็ให้ใส่ดาบแพลตินัมลงไปที่ช่องนี้ ก็คือพูดง่ายๆคือให้สลับกันใส่นั่นเองนะ ก็ ว้าว กูยังไม่ทันจับมึงทุ่มเลยอ่ะ มึงจะรีบล้มไปไหนอ่ะ มึงท่องอะไรของมึงอ่ะ ก็ท่านี้ท่าทางจะได้ดีกว่านะ โอ้ โอ้ ปรสิตอีกแล้วเหรอเนี่ย แม่งเยอะไปไหน อะไรเนี่ยโหทำไมมันเยอะอย่างนี้ล่ะ ฉันยังไม่ทันทำอะไรเลยอ่ะแม่งยกพวกมาเต็มเลยอ่ะ ว่าแต่ว่าพวกนักบวชพวกนี้ทำไมมันถึงทำร้ายคนล่ะ โอ้ย ดูท่าฉันต้องระวังเจ้านี่หน่อยนะเพราะว่ารู้สึกว่าโดนครั้งเดียวมันจะตายเลยอ่ะ แม่งเป็นปรสิตขั้น2นะคุณผู้ชมจำไว้ให้ดีล่ะ ก็ใช้ท่านี้หัวมันจะหลุดง่ายกว่าฉันก็เลยยังใช้อยู่นี่ไงล่ะ ถึงแม้มันจะเสี่ยงว่ามันจะไม่ตายก็เถอะนะแต่แม่งก็ตายทุกตัวแหละ และฉันก็ได้ตังมาอีกแล้วนะก็รู้สึกมันจะยกขโยงกันมาอีกแล้วล่ะนะ ไม่รู้มันมากันทำไมเยอะแยะ รู้สึกแม่งยังไม่ตายนะ ก็พยายามใช้ท่านี้ดีกว่าเพราะว่า เสี่ยงที่มันจะตายเยอะสูงนะ ก็ให้ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนี่ไงล่ะฉันบอกแล้วท่าเนี่ยมันไม่ตายต้องเล่นท่านี้ แต่มันก็ตายแล้วล่ะนะ ยิงให้มันตายไปก็ได้ความจริงก็ไม่ต้องรอให้มันลุกขึ้นมาแล้วก็จับมันทุ่มทุกครั้งไปอะนะ ก็มีสมุนไพรแดงอยู่ตรงนี้แล้วรู้สึกฉันต้องลงไปลุยคนเดียวนะ เนี่ยคุณต้องยิงหัวหน้ามันให้ตายอ่ะ นี่ไงล่ะหัวแตกแล้วไงล่ะ และกูก็ได้ทองมาแล้ว 4,500 กูรวยแน่ๆและคุณก็ต้องเอาดาบทองมาใส่ไว้ตรงนี้นะ เพื่อให้ประตูตรงนั้นมันเปิดนะและฉันก็ต้องขึ้นไปนะ และอย่าลืมเรียกแอชลีย์ตามมาทุกครั้งด้วยล่ะ ก็ให้ออกไปอย่างนี้นะ พยายามอย่ากลัวว่า หลังประตูนั้นมันจะมีอะไรนะ ก็เดินมาตรงนี้ก็จะเข้าคัสซีนน่ะ
Leon!
รู้สึกหลุยส์จะมานะ
Louis. I've got something for you guys.
มันบอกว่ามีบางอย่างจะให้เราแต่รู้สึกมันจะทำตกนะ
Oh, shit!
โอ้
I must have drugged her when I was running away from them.
แย่ จัง รู้สึกฉันจะทำตกไป
A drug that'll stop your convulsions.
ทำอะไรตกอ่ะ รู้สึกมันเป็นยาอะไรบางอย่างอะนะ
I know you're carriers. You've been coughing up blood, right?
อ้อ
Yeah.
ไม่รู้ว่ามันพูดอะไรนะ ก็ขอข้ามไปเลยละกันรู้สึกว่าตรงนี้นะผมเล่นระดับ normal นะประตูมันจะล็อก เพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปหากุญแจจากในห้องนี้นะ ก็ให้เข้าไปอย่างนี้นะแล้วรู้สึกมันจะมีตัวหนึ่งหนีไปก็ยิงให้มันล้มๆไปก็ได้แล้วก็ยิงระเบิดให้มันส่งให้มันตายไปเลยนะ ก็อย่างนี้เสร็จแล้วก็จับมันทุ่มเหมือนเดิม รู้สึกท่านี้จะแรงกว่ายิงหัวแล้วเตะเยอะเลยนะสำหรับตรงนี้ ก็ให้ยิงขามันไปแล้วมันก็ไม่ล้มให้กูด้วย เพราะฉะนั้นก็ต้องเล่นสไตล์เดิมกู คือทำมันล้มแล้วก็เอามีดเชือดไปนะ รู้สึกฉันเมื่อยส้นตีนเต็มทีแล้วอ่ะ ฉันขอไม่เตะมันก็แล้วกันนะ รู้สึกในปราสาทเนี่ยหีบเงินจะใหญ่ขึ้นนะคุณผู้ชม แล้วเงินก็จะเยอะขึ้นด้วยอ่ะนะ งั้นมึงรอกูในนี้ดีกว่านะ อย่าออกไปเลย ถ้ามึงออกไปมันไม่ดีแน่ๆ มึงก็อยู่ในในหน่อยก็แล้วกันนะ ก็จะมีพวกยิงธนูก็ยิงให้มันตกลงมาก็ได้ครับคุณผู้ชม แต่มันก็ไม่ตกให้กูอีกแล้วอ่ะ ก็รอมันลุกขึ้นมา แล้วก็ยิงแม่งให้ตกลงมาเลยดีกว่านะ แล้วรู้สึกตรงนี้ก็จะมีตัวโล่แม่งรำคาญชิบหายเลยครับ โอ้ แม่งผลักกูด้วยอ่ะ ใช้โล่ชนกูด้วยอ่ะ พยายามยิงให้ได้ขามันนะครับ แล้วก็เตะมันนะครับ แล้วโล่มันก็จะหลุดไปเหลือตัวเปล่าๆให้กูฟันเล่นอย่างนี้นะ โอ้ แม่ง ยังฟันกูได้อยู่อ่ะ และหัวมึงก็แตกไปเลยสิ และแน่นอนกูก็ต้องเรียกมันมาด้วย กูทิ้งมันไปไม่ได้นะ ไม่งั้นมันจะตายแน่ๆ ถ้ากูทิ้งมันไว้ ก็ กูขอแดกยาก่อนนะ มึงก็ตามกูมาไวๆซะสิ แล้วก็รู้สึกว่าอย่าเพิ่งไปเก็บมันเลยนะกุญแจเนี่ย เพราะถ้าฉันสังหรณ์ใจว่ารู้สึกว่าถ้าเก็บกุญแจแล้วเนี่ย มันต้องมีอะไรเกิดขึ้นแน่ๆ เพราะฉะนั้นฉันจะเก็บมันที่หลังนะ หลังจากฉันเก็บของอย่างอื่นแล้วนะ และกูก็ได้กุญแจมาแล้ว และแน่นอนอย่างที่กูคิดไม่มีอะไรเข้ามาหากูด้วยเต็มเลย ก็กูขอ ใช้ท่าเดิมนะ กูขอเตะมันไปก่อนก็แล้วกัน มีถังระเบิดให้กูยิงด้วย รู้สึกจะพอดิบพอดีเลยนะ เยี่ยม เป็นไงล่ะ ปะโถเอ้ย ทำไมกากอย่างนี้ล่ะ นั่นไม่ตายด้วย เป็นไงล่ะ บอกแล้วว่า อุ้ย รู้สึกจะปรสิตนะ โอ้ ตายแล้ว แม่งเอ้ย ปรสิตตัวใหญ่ด้วยคุณผู้ชม โอเค แต่ตายง่ายไปหน่อยอะนะ แต่ไม่ดีแน่ๆ ถ้าฉันปล่อยให้มันมากินหัวฉันตายอะนะ ก็ให้วิ่งออกไปทันที อย่ามัวรีรออะไรทั้งสิ้น ออกมาเลย ได้กุญแจมาแล้ว คุณก็เอาไปไขประตูปราสาทซะ และ โอเคครับ คุณก็เข้าไปได้แล้ว <laughs> ว่าแต่ว่าเข้ามาฉันจะเจออะไรนะ อันนี้ก็ไม่รู้แหละนะ ปราสาทสวยดีนี่ อุ้ย ใครหัวเราะฉันน่ะ เสียงกวนตีนจังเอ้ย เฮ้ย ใครหัวเราะฉัน ทำไมไม่ออกมาล่ะ แกจะหัวเราะอยู่ในนี้อีกนานแค่ไหนกันน่ะ รู้สึกตรงนี้จะมีสมบัติหนึ่งชิ้นด้วย แต่ไม่รู้มันอยู่ตรงไหนเนี่ยสิ เฮ้ย ใครหัวเราะฉัน เฮ้ย ไอเด็กน้อย มาหัวเราะฉันทำไม
Starting to wonder when you might notice us.
Who are you?
เนี่ย
Me llamo Ramon Salazar,
โอ้รามอนเซเลซ่างั้นเหรอ
Castellan of this magnificent architecture.
เป็นคนดูแลปราสาทนี้สินนะ
Have been honored with the prodigious power
ว่าแต่ทำไมบริการของแกดู น่ากลัวจัง
from the great Lord Saddler. I've been expecting you, my brethren.
เนี่ย
No thanks.
แม่งคำนับกูด้วยครับ
My,
ว่าแต่ว่ากูต้องเดาได้ว่า
a feisty one.
มึงไม่น่าใช่ตัวดีแหละเนาะ
For your own well-being, I suggest you surrender yourself and simply
อ่าฮะ เออ
become our hostage.
ครับ ผม
Or, Mr. Scott, you can give us the girl because you're not worth a penny, I'm afraid.
อือฮึ อ๋อ
You can die.
อืม อะไรอ่ะ
I'm never turning into one of them. Never.
โอ้ย
Got that right. We'll find a cure.
ต้องหาเบาะแสสินะ เกี่ยวกับเรื่องนี้นั่นน่ะ รู้สึกว่าสมบัติจะอยู่ตรงนี้อ่ะ และมันก็ใช่จริงๆอ่ะ มันอยู่ตรงนี้จริงๆด้วย เอ๊ะ นี่มันเพชรที่ผสมกับหน้ากากไม่ใช่เหรอ ทำไมมาอยู่ในนี้ล่ะ หรือว่าฉันจะต้องเจออีกอันนึงอ่ะ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะ อ้าว ทำไมประตูมันปิดล่ะ แล้วฉันจะไปยังไงอ่ะ รู้สึกว่าต้อง